วันนี้นิวเยียร์มาช่วยพ่อ กวาดใบก้ามปู นะ ใบก้ามปูเต็มเลย เพื่อที่จะเอาไปหมักนะครับเป็นส่วนประกอบ เป็นส่วนผสมดินปลูกบอนสี หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องดูนะ ที่จะใบก้ามปูใบสำสาบานเท่านี้ละ หลายคักของดีแล้วเนี่ย ย่า ถือ แหว่ เดี๋ยวขออนุญาตเอายัดใส่ถุงกันนะครับ เตรียมถุงมาประมาณสี่ถุง เศษไม้ออกลูกนี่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 ย่าย่า นี่นี่ เก็บทิ้งเลย เก็บเศษไม้ออกเลยเออ อย่าให้มันอยู่ในกองเก็บเศษไม้ออก เออเก็บทิ้งเลย และเอออย่าให้มันมีเศษไม้อยู่ในกองเออไอ้พ่อ
เอาไปให้พ่อลูกเอาไปให้พ่อเลย
มา Thank you. นี่ถุงนี้ถุงนี้ก่อนถุงนี้ก่อน ถุงนี้ก่อนนะ เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถมาเร็วเอาแบบช่วยกัน เร็วเร็ว มาขึ้นรถ เอาขึ้นรถ เอาแบกช่วยกันแบกช่วยกันแบกช่วยกันอย่าถือฝั่งนู้นอย่าถือฝั่งนู้น เร็วเออ หนัก มาแล้วลูก โอ้ยหนัก โอ้ย ไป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 
งงว่าเวลา